ประวัติและปฏิปทา ของหลวงปู่หลุยจันทสาโร พระอริยเจ้า ผู้มีปฏิปทามักน้อยสันโดษ หาผู้เสมอเหมือนได้ยาก เสนอตอนที่14 พรรษาที่26 ถึง 31 พุทธศักราช 2493 ถึง 2498 เรื่องแล้วก็ออกธุดงค์เรื่อยไป พุทธศักราช 2493 จำพรรษาวัดศรีพนมมาศ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พุทธศักราช 2494 จำพรรษาถ้ำพระนาใน อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช 2495 จำพรรษาเขาสวนกวาง กิ่งอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2496 จำพรรษา วัดดอนเลยหลง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเลย พุทธศักราช 2497 จำพรรษา บ้านไร่ม่วง ปัจจุบันวัดป่าอัมพวัน ท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเลย พุทธศักราช 2498 จำพรรษา สวนพ่อหนูจันทร์ บ้านฟากเลย จังหวัดเลย จากการที่ประทีปแก้วของพระกรรมฐาน ที่โชติช่วงอยู่บริเวณทางภาคอีสาน โดยเฉพาะที่วัดป่าบ้านหนองผือ เป็นเวลาช้านานกว่า5 พรรษาได้ดับลงที่วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ได้มีการถวายเพลิงในต้นปีพุทธศักราช 2493 หลวงปู่ได้ช่วยงานศพเป็นการสนองคุณพระแม่ครูอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย เสร็จแล้วท่านก็ออกธุดงค์เรื่อยไปเรื่อยไป อย่างที่ท่านเคยบอกว่า อาชีพคือออกธุดงค์เรื่อยไป ท่านเล่าว่า ระหว่างนั้นรู้สึกว่าจะมีสภาพเหมือนบ้านแตกสาแหรกขาด ทุกคนซบเซา จิตใจหดหู่ พูดจากันแทบจะไม่ได้ เหมือนคล้ายกับว่าไม่รู้จะทำสิ่งใดต่อไป ต่างองค์ก็ต่างแยกกัน พระหนุ่มเณรน้อย ได้อาศัยร่มบารมีของพระเถระผู้ใหญ่ ผู้เป็นเสมือนพี่ชายใหญ่ ซึ่งบางท่านบางองค์ก็ไปกับหลวงปู่เทศเทศรังสี บางองค์ก็ไปอยู่กับหลวงปู่ขาวอนาลโย บางองค์ก็ไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน ลูกเล็กลูกล่าก็ย่อมต้องการพี่ชายใหญ่ที่จะโอบอุ้มให้ความเมตตาดูแลฝึกปรือต่อไป หลวงปู่นั้นท่านยังพึ่งตัวเองไม่ได้ ท่านก็แยกองค์จากหมู่เพื่อน เดินทางรอนแรมวิเวกต่อไป รำพึงถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร ที่เคยหวังพึ่งอาศัยพ่อแม่ครูอาจารย์ ได้อยู่ในร่มเงาใต้รัศมีบารมีท่านหลายปี และถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกตัวออกมา เหมือนลูกนกที่ปีกกล้าขาแข็งแล้ว จะอยู่กับแม่อาศัยไออุ่นแม่ปกปักรักษาต่อไปย่อมไม่ได้ จะต้องบินออกไปสู่โลกกว้างตามลำพัง ระยะเวลาตั้งแต่พรรษาที่ 26 ถึง 31 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2493 ถึง 2498 อาจจะถือได้ว่าเป็นเวลาที่ท่านออกธุดงค์เรื่อยไปตลอด ปีแรกท่านไปอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย จำพรรษาที่วัดศรีพนมมาศอำเภอเชียงคาน ซึ่งเป็นวัดที่ท่านเคยได้ช่วยเหลือดูแลในการงานบุญบ่อยครั้ง ด้วยเป็นถิ่นที่หลวงปู่ได้เคยมาอยู่ทำงาน ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กหนุ่ม ฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งลาว ชาวบ้านยังมีความศรัทธาอยู่มาก ท่านก็ได้อบรมให้เป็นอย่างดี พุทธศักราช 2494 ท่านเที่ยวธุดงค์มุ่งผ่านจากจังหวัดเลยมาอุดร ไปสกลนคร กลับไปจำพรรษาที่ถ้ำพระนาใน อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของถ้ำโพนงาม ซึ่งเคยจำพรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2476 ถึง 2477 และปีพุทธศักราช 2483 บริเวณถ้ำนั้นกว้างยาวไปไกล อยู่ในเขตเทือกเขาภูพาน อาจจะเดินทางจากด้านหนึ่งไปทะลุอีกด้านหนึ่ง แล้วไปออกอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ ลึกลับซับซ้อนต่อกัน ในช่วงบริเวณตอนที่จำพรรษาในปีนี้ มีพระพุทธรูปตั้งเรียงรายอยู่มาก จึงได้ชื่อว่าถ้ำพระ ในครั้งนี้ ท่านไม่ได้ผจญเสือโดยเผชิญหน้าอย่างที่เคยได้พบในปีพุทธศักราช 2483 ในครั้งนั้น แต่ท่านก็เล่าว่ายังมีเสืออยู่มากเช่นกัน ที่ซึ่งหลวงปู่ไปนั่งภาวนานั้นเป็นหลืบหิน มีพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดเท่าตัวคนตั้งอยู่ เวลาเช้าท่านออกไปบิณฑบาตท่านได้เอาผ้าจีวรคลุมบ่าพระพุทธรูปไว้ พอท่านกลับมาจากบิณฑบาตปรากฏว่าเสือเข้ามาตบพระพุทธรูปเศียรหัก จีวรขาดเลย ในการต่อๆมาท่านมักจะเล่าอย่างมีอารมณ์ขันว่าใครว่าเสือมันไม่กินพระไม่ทำอะไรพระ แต่ขนาดพระพุทธรูปที่นั่งห่มจีวรอยู่ เสือยังมาตบเศียรพระพุทธรูปคอหัก จะว่าเสือไม่กินพระได้อย่างไร จากนั้นอีกปีหนึ่งท่านก็วกกลับไปจำพรรษาที่เขาสวนกวางกิ่งอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ด้วยความพบปะใกล้ชิดกับท่านเจ้าคุณอริยคุณาธานแห่งเขาสวนกวางซึ่งเดิมท่านเคยเป็นเจ้าคณะจังหวัดได้พบพูดคุยกับท่านระหว่างงานถวายเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระท่านก็ได้ชวนหลวงปู่ให้มาจำพรรษาที่เขาสวนกวางบ้างคราวนี้ได้สบโอกาสท่านจึงได้เดินทางเลยมาจำพรรษา พรรษาที่28ที่เขาสวนกวาง ท่านเล่าว่าพระอริยคุณาธานเป็นพระที่มีอัธยาศัยมาก ท่านพูดคุยในสิ่งที่ลึกลับมากมาย แต่น่าเสียดาย ที่ไม่ได้เดินตรงสู่อริยสัจสี่โดยเร็ว ไม่ได้ใช้ไตรลักษณ์เข้าช่วย ความรู้ทางด้านอภิญญาที่ท่านได้มาเก่าเช่นการรู้วาระจิตก็ดีญาณต่างๆก็ดีในภายหลังจึงเสื่อมอย่างน่าเสียดายถึงกับต้องสึกทั้งที่เมื่อก่อนนั้นท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่องค์หนึ่ง สิ้นปีพุทธศักราช 2495 ท่านก็กลับไปที่จังหวัดเลย ได้จำพรรษาที่วัดดอนเลยหลงในปีพุทธศักราช 2496 อยู่ในเมืองเลยจังหวัดเลย ซึ่งนับว่าได้ใกล้กับบ้านเกิดของท่าน ความจริงเจ้าแม่นางกวย โยมมารดาของท่านได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2488 เมื่อวันที่ 15 กันยายนอายุรวม 70 ปี ระหว่างนั้นเป็นระยะเวลาเข้าพรรษา ท่านได้ทราบข่าวภายหลังเตรียมจะไปเยี่ยมศพมารดา แต่หลวงปู่มั่นได้ห้ามไว้บอกว่าไม่จำเป็น ให้บำเพ็ญภาวนาแผ่เมตตาไปถึงมารดาก็ได้ เพราะเดินทางไปแล้วจะใช่ว่าจะได้ช่วยให้มารดาคืนชีวิตมาได้ เพราะขณะนั้นโยมมารดาถึงแก่กรรมแล้ว ไม่มีทางที่จะช่วยเหลืออะไรได้การทำความเพียรอุทิศส่วนกุศลให้นั้นจะเป็นประโยชน์มากกว่า ท่านกลับไปครั้งนี้จึงเท่ากับว่าไปเยี่ยมบ้าน เสร็จจากนั้นท่านก็วิเวกไปตามที่ต่างๆเช่นบ้านหนองบงบ้านกกกอกถ้ำผาปูถ้ำมโหฬาร ซึ่งเป็นถิ่นเก่าที่ท่านเคยอยู่ระยะนี้เริ่มจะเป็นวัดขึ้นแล้ว ท่านพอใจในการพักภาวนา ท่านได้ไปอยู่ที่บ้านไร่ม่วงท่าแพ อำเภอเมืองจังหวัดเลยจำพรรษาปีพุทธศักราช 2497 วัดนี้ต่อมาหลวงปู่สามาอจุตโต มาจัดตั้งขึ้นเป็นวัดชื่อว่าวัดป่าอัมพวัน ท่านเป็นพระที่ควรเคารพอีกองค์หนึ่งของจังหวัดเลย เป็นรุ่นน้องของหลวงปู่หลุยได้ธุดงค์ไปกับหลวงปู่ในเขตจังหวัดเลยหลายต่อหลายครั้งปัจจุบันนี้น่าเสียดายที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ปีพุทธศักราช 2498 หลวงปู่หลุยท่านมาจำพรรษาที่สวนแห่งหนึ่งชื่อว่าสวนพ่อหนูจันทร์ บ้านฟากเลยจังหวัดเลย ที่นี่ท่านมีบันทึกเอาไว้ว่า ได้จำพรรษาที่สวนพ่อหนูจันทร์ฝันว่า ได้นวดขาท่านพระอาจารย์เสา รู้สึกเป็นบุญกุศลมากได้เห็นพระเถระผู้ใหญ่ ท่านไม่ได้อยู่ที่ไหนนานนอกจากเวลาเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็เดินทางไปตามที่ต่างๆกลดและมุ้งกลดย่ามบาทเป็นอาวุธประจำตัวของท่าน ท่านเล่าว่าระยะนั้นก็เดินด้วยเท้าตลอด ไม่มีแม้แต่รองเท้าแต่ก็ดีที่ว่า ทุกย่างทุกก้าว ที่ลงสัมผัสพื้นดิน จะกระทบดินหรือกรวดหิน ทำให้มีสติรู้ทุกอิริยาบถไม่เหมือนพระธุดงค์กรรมฐานสมัยหลัง ที่นิยมใส่รองเท้าเท้าแตะดินไม่ได้จะเจ็บจะพองแต่สัมผัสถึงแผ่นดินนั้นพระธุดงค์กรรมฐานสมัยเก่า ท่านธุดงค์ภาวนา พิจารณาธรรมอย่างละเอียดลึกซึ้งสุขุมยิ่งนัก